จ้าเอ๋ จ้าเอ๋น้องกบของเรา จะไข่แล้วเหรอ จ้าเอ๋ น้องกบนะคะ อันนี้บ่อที่เราจะให้ไข่นะคะ ไข่เลยนะ ไข่มีลูกออสให้เราเลยนะกบเลยใหญ่ มาดูอีกที่หนึ่งข้างๆกันนะคะ ไหนเอ่ยพากันอยู่ไหนอ้าว อยู่ในนี่กันหมดเลยไหนดู จ้าเอ๋ อยู่ในนี่กันหมดเลย ออกมาเล่นน้ำหน่อยลูก ออกมาเล่นน้ำหน่อยแม่เปิดน้ำให้ใหม่แล้ว เปิดน้ำให้ใหม่แล้วค่ะ ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้กันแล้ว อืม เล่นน้ำก่อนนะ นี่จะเป็นแม่พันธุ์กบนะคะ ตัวใหญ่เลย แล้วก็จะมีตัวน้อยนะคะเรามาดูตัวน้อย ตัวน้อยจะอยู่ตรงนี้เป็น กบตัวผู้นะคะแม่เหมียวแยกออกมา อ่าตัวผู้มันจะร้องนะคะแล้วก็สีของเขาจะเป็นสี เขียวๆออกเขียวๆนิดๆนะเขียวๆเหลืองๆค่ะ อันนี้จะเป็น ตัวผู้นะคะ แม่เหมียวก็แยกออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นรุ่นเล็ก ของเรานะคะ ไปดูตัวเมียตัวเมียรุ่นนี้ก็จะมีนะคะ ตัวนี้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวต้อง ให้อาหารนะคะเปลี่ยนน้ำเสร็จก็จะให้อาหาร กินอาหารกันใหญ่ค่ะ เราจะให้นิดๆนะคะ น้ำเขาก็จะไม่ ขุ่นมากเนาะ น้ำเขาจะยังใสอยู่ถ้าเราให้อาหารพอดีนะคะ ไปดูตัวเมียกันค่ะตัวเมียรุ่นเล็กนะคะ ตัวเมียรุ่นเล็กจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฮัลโหล พากันอยู่ข้างในนะคะ ตัวเมีย จะเป็นสี อ่อนๆเนาะ สีอ่อนๆนะคะ เราก็จะให้อาหาร ทุกเช้าก็จะประมาณนี้ คือเปลี่ยนน้ำ แล้วก็ให้อาหารนะคะ กิจกรรมยามเช้าของแม่เหมียวกับน้องกบ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ